รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์ในเดือนตุลาคม บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณหดตัวร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง สะท้อนจากด้านการผลิตและการใช้จ่าย ด้านอุปทานหรือการผลิตหดตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สะท้อนจากภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ ห้าสิบหกจุดแปด จากปริมาณผลิตแร่รวม ทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม จากปริมาณผลผลิตข้าวนาปี ด้านปศุสัตว์ขยายตัว จากปริมาณผลผลิตสุกร ไข่ไก่ โคเนื้อ ในขณะที่ปริมาณผลผลิตสับปะรด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลองกอง และปลาหดตัว ภาคบริการขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสอง จากรายได้ของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีก ปริมาณสินเชื่อ จำนวนนักท่องเที่ยว รายได้จากการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจ การบริการด้านการศึกษา และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้า สะท้อนจากการค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหก จากการส่งออกสินค้าที่สำคัญ ได้แก่ เครื่องดื่ม สุกรขุน และผงชูรส และการนำเข้าสินค้าเกษตร ได้แก่ ลูกเต๋า แร่แบไร และกากมันสำปะหลังบด การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ด จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสองจุดหก จากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดค้าส่งค้าปลีก รถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนที่อยู่อาศัย การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สี่จุดสาม จากทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนใหม่ และปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุน เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากการสูงขึ้นของราคาสินค้าในกลุ่มอาหาร โดยเฉพาะผักสดและผลไม้ ประกอบกับการสูงขึ้นของราคาน้ำมันดีเซล และค่ากระแสไฟฟ้า จากฐานราคาต่ำของปีที่ผ่านมา ในขณะที่ราคาแก๊สโซฮอล์ปรับตัวลดลง การจ้างงานหดตัวร้อยละ สามจุดเจ็ด จากเกษตรกรพยายามลดต้นทุนการผลิตลง จึงหันไปใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเข้ามาช่วยในการทำงานมากขึ้น ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนข้อมูลรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลัง ท่านสามารถติดตามข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์เพิ่มเติมได้ทาง เว็บไซต์หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ หรือโทร ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม